พระเวสสันดรผู้บำเพ็ญทานบารมีพระเวสสันดรของราชตั้งแต่พระชนมายุได้16พันษาอภิเศกสมรสกับพระนางมัตสีเจ้าหญิงแห่งแควนมัทธะมีพระโอรสและพระธิดาคือเจ้าชายชาลีกับเจ้าหญิงกันหาพระเวสสันดรใจบุญมาก สร้างโรงทานไว้บริจาคทานให้แก่คนยากจนถึงหกแห่งต่อมาได้ทรงบริจาคช้างปัจจัยนาคซึ่งเป็นช้างมงคลให้แก่แคว้นกลิงกา拉ที่ส่งทูตมาขอทำให้ชาวเมืองสีผีไม่พอใจถึงกับพากันไปกราบทูลพระเจ้าสัรชัยพระบิดาให้เนรเทศออกไปเสียจจากบ้านเมืองพระบิดายอมทำตามมติของมหาชนพระเวสสันดรเองก็ยอมรับ แต่ก่อนจะจากไปนั้นได้ทูลขอโอกาสบริจาคทานครั้งยิ่งใหญ่เรียกว่าสัตตสดกมหาทานคือให้ของอย่างละเจ็รอเป็นทานซึ่งพระบิดาก็ทรงอนุญาตฝ่ายพระนางพุทธดีผู้เป็นพระมารดาเสียพระไทยมากถึงกับร่ำไห้พระเจ้าสัญชัยสุดสงสารพระานางมัตสีและพระเจ้าหลานทั้งสองพระองค์ยิ่งนะัก จึงตรัสขอให้พระนางมัสสีและพระเจ้าหลานอยู่แต่พระนางมัสสียืนกรานที่จะขอตามเสด็จพระสวามีไปอยู่ป่าด้วยระหว่างทางที่จะไปขาวงกตต้องผ่านเมืองเจตราชพ,พระเจ้าเจตราชทรงถวายการต้อนรับและทูลเชิญให้เสด็จครองราชสมบัติที่บ้านเมืองของพระองค์แต่พระเวสสันดรทรงปฏิเสธ และให้เหตุผลของการออกบวชเป็นฤาษีที่เขาวงกฎพระเจ้าเจตราชจึงถวายคำแนะนำทางที่จะไปและให้พรานเจตบุตรไปปรนิบัติระหว่างทางณหมู่บ้านทุนนวิทะในแคว้นกลิงคราชมีครอบครัวผัวแก่เมียสาวอยู่คู่หนึ่งผัวแก่ชื่อชูชกส่วนเมียชื่ออมิตตดานางอมิตตดาบอกชูชก ให้ไปขอสองกูมารคือชาลีกับกันหามาเป็นคนรับใช้ชูโชคจึงออกเดินทางไปยังแคว้นสีผีครั้นถึงแล้วก็ตรงไปยังเมืองเชตดอุดรสอบถามหาพระเวสสันดรเรื่อยไปขณะเดินทางอยู่นั้นชูโชคได้พบกับนายพรานเจตบุตรจึงอ้างตัวเองว่าเป็นทูตมาจากแคว้นสีผีเพื่อทูลเชิญพระเวสสันดรพระนางมัตสี พระโอรสและพระธิดากลับไปยังแคว้นสีผีชูชกเดินไปตามทางที่นายพานเจตบุตรบอกจนกระทั่งถึงอาสมของอัจจุตตะฤศีชูชกถามถึงทางไปอาสมของพระเวสสันดรโดยอ้างว่ามาเพื่อต้องการจะพบปักสนทนาธรรมกับพระเวสสันดร เมื่อชูชกมาถึงอาสมของพระเวสสัดนดรเวลานั้นพระนางมัสสีเข้าป่าไปหาผล,ลไม้ชูชกจึงเข้าไปขอพระโอรสพระธิดาพระเวสสัดนดรได้ชี้แจงเหตุผลให้พระโอรสและพระธิดาทราบถึงการบำเพ็ญทานอันยิ่งใหญ่และได้ตั้งราคาค่าไถ่ที่จะพ้นจากความเป็นทาตคือทาตร้อยหนึ่งทาสีร้อยหนึ่งช้างร้อยหนึ่งม้าร้อยหนึ่ง โคร้อยหนึ่งและทองคำร้อยลิ่มแล้วพระเวสสันดรได้บริจาคพระโอรสและพระธิดาให้กับชูชกไปเมื่อพระนางมัตสีทราบทรงเสียพระไทยอย่างยิ่งพระเวสสันดรจึงปลอบและชี้แจงถึงการบําเพ็ญทานบารมีพระนางมัตสีจึงอนุโมทนาการบริจาคครั้งนี้การบําเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรยังไม่สมบูรณ์ พระอินจึงแปลงเป็นพรามไปทูลขอพระนางมัตสีกับพระเวสสันดรถึงแม้พระเวสสันดรจะรักพระนางมัตสีมากแต่เพื่อการบำเพ็ญบารมีสมบูรณ์จึงยอมสละพระนางมัตสีส่วนนางมัตสีเข้าพระทัยดีจึงอนุโมทนาฝ่ายพระอินท์ก็ได้ถวายนางมัตสีคืนแก่พระเวสสันดรและได้ถวายพอแด่พระเวสสันดรได้แก่หนึ่ง ขอให้พระเจ้าสัญชัยมาทูลเชิญเสด็จกลับไปครองราช 2. ขอให้ช่วยปลดเปลื่องชาวเมืองให้พ้นทุกข์ 3. ให้ชาวเมืองสวยพี่จงมีความสุขทุกเพศทุกวัย 4. ขอให้อย่าได้ตกอยู่ในอำนาจของสตรี 5. ขอให้ได้พบพระโอรสพระธิดาที่พรัดพรากจากกัน 6. ขอให้ได้อาหารทิพย์ทุกวันนับตั้งแต่ได้ครองราช 7. ขอให้มีจิตใจผ่องใสในการให้ทาน 8. จากโลกนี้ขอให้ได้เกิดไปในโลกสวรรค์และเมื่อกลับมาเกิดในมนุษย์ก็ขอให้ได้ตัดสรู้เป็นพระเจ้าเพราะเวสสันดรน้อมรับพรของพระอินทร์ด้วยความยินดีชูชกพาพระกันหาและพระชาลีมาถึงทางสองแพร่งทางสายหนึ่งแยกไปทางอื่นส่วนทางอีกสายหนึ่ง ไปเมืองเชตุดรแต่ด้วยบุญของสองพระกุมารจึงบรรดาลให้ชูชกตัดสินใจไปเมืองเชตุดรเพื่อพาสองพระกุมารเข้าเฝ้าพระเจ้าสันชัยพระเจ้าสันชัยเห็นหลานทั้งสองก็จําได้พระนางผุสุดีเองก็เช่นกันทั้งสองพระองค์ดีพระถทยมากรับสั่งให้นําทรัพย์สินและสิ่งของส่วนพระองค์มาถ่ายตัวหลานรักและให้ทรัพย์สินอื่นๆอีกเป็นจํานวนมาก ส่วนชูชกโลภมากกินอาหารเกินพอดีทําให้อาหารไม่ย่อยและตายในที่สุดพระเจ้าสัญชัยรับสั่งให้จัดขบวนไปยังเขาวงกฏขณะนั้นพระเจ้ากาลินทะก็ให้พราหมณ์นำช้างปัจจัยนาคมาคืนพระเจ้าสัญชัยจึงนำขบวนด้วยช้างปัจจัยนาคเมื่อกษัตริย์ทั้งหกพระองค์ได้แก่พระเจ้าสัญชัยพระนางพุษดีพระเวสสัดนดรพระนางมัตสี พระชาลีกุมารพระกัญหากุมารีได้พบกันก็ดีพระไทยร้องไห้จนสลบไปทุกพระองค์พระอินทร์จึงโดนบันดาลให้ฝนโบกขอรพัดตกกษัตริย์ทั้งหกจึงฟื้นขึ้นมาเมื่อเสด็จกลับพระนครพระเวสสันดรจึงได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติปกครองนครศรีพีด้วยความสันติสุขเมื่อพระเวสสันดรสวรรคตก็ได้ไปเกิดเป็นสันตุสิทธิ์เทพบุตร บนสวรรค์ชั้นดุสิต